ช่อชัยพฤกษ์ ต้นลำต้นขนาดนี้ เห็นช่ออย่างนี้ ก็ต้องบอกว่าคือช่อชัยพฤกษ์ มันออกมาเป็นช่อเสียจริง ส่วน ดอกไม้อื่นๆ มารบุรีออสเตรเลียไม่ได้เป็นช่อ บัว บัวต้องอยู่ในน้ำ บัวดินก็มีนะแต่อีกแบบหนึ่งอ่ะอันนี้บัว บัวในน้ำ บัวอย่างเนี้ย มันลักษณะ เหมือนบัว คล้ายๆบัวสาย ปากกากรอง ดอกดอกสวย เออ เจอต้นทับทิมแล้ว ทับทิมต้นขนาดนี้อุตส่าห์มีลูกกับเขาได้ มีผลมีผล บัวมันมี ทั้งบัว สายบัว ก้าน มีหลายเผ่ามีหลายพันธุ์แล้วก็สามารถที่จะผสม ให้เกิดพันธุ์ใหม่ๆได้ หมด จะเดินไปหาอีกต้นหนึ่ง ต้นตระกูลต้นไทร อยู่ข้างหน้านี่ ไทรก็มีหลาย หลายชนิดอันนี้ ไทร ใบ ใบรี แต่ ไทรใบกลม ก็มี แล้วแปลกนะต้นไทรนี่ เอาไปทำ บอนไซไปทำไม้แคระได้